สวัสดีครับ พบกับครูสุวัฒน์นะครับ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ต้องทำงานหนักใช่ไหม <laughs> เช้าก็จอง สลากกินแบ่งใช่ไหมครับ เมื่อวานวันหวยซื้อผมไม่ได้จอง วันนี้มีหวยจองสำหรับงวด1เดือนหน้านะครับ แล้วก็หลังจากที่ไปรับ สลากที่ไปรษณีย์มานะครับก็ต้องมาจัดการ ให้ มันน่าซื้อ <laughs> นะอันนี้หวยนี่คู่นะครับคู่ สองใบเหมือนนะครับ ส่วนอันนี้ก็หวยเดี่ยวนะฮะ หวยเดี่ยวเดี๋ยวจะจัดการเอาลงแผงนะฮะนั่งเรียงแล้วก็เย็บใส่แผง ตอนนี้ นั่งไป คุยไป <laughs> นั่งไปคุยไป เพราะว่า มีข่าวเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราถูกไหม นะครับ เมื่อคืน ก็มี ข่าวเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเกี่ยวกับ อะไรล่ะเกี่ยวกับ ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว ไม่ได้ <laughs> ได้ช้าไม่ใช่ไม่ได้นะครับ มีเขาบอกว่าซื้อจากเว็บด้วยนะครับซื้อจากเว็บด้วยเพราะฉะนั้นก็น่าจะมาจากเว็บที่เขาบอกว่าไม่หัก นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยต้องไปรับเองนะครับ เขาจะต้องถูกหัก ไว้ นะครับถูกหักไว้ประมาณ100,000 กว่าบาทผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่นะครับแต่ถูกหักครับ น่าจะเป็นการถูกหักภาษีหรือถูกหักอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เป็นที่แต่แล้วต้องไปขึ้นที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองสำหรับคนถูกนะครับ ก็มีการอ้างว่ามีการโกงมีการอะไรกันนะครับ ซึ่งโกงไม่เกี่ยว <laughs> ลูกน้องใครก็ลูกน้องมันนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ อะไรล่ะ สำหรับคนที่ซื้อออนไลน์นะครับซึ่งทาง สำนักงานสลากเขาก็เตือนอยู่ตลอดเลยเห็นไหมครับจำได้ไหม เตือนตลอดเลยนะครับว่า ซื้อแล้วไม่ได้สลากระวังนะ จะถูกโกงนะครับ ก็มีข่าวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีข่าวมาเรื่อยๆ ก็ พูดขึ้นมาอย่างนี้เพื่อให้ เพื่อนๆระวังนะครับเพื่อนๆระวังเพราะว่ามันมีโอกาส ที่จะโดนได้อยู่แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะโดน นะครับเพราะว่าเงินน่ะเราโอนเข้านะครับโอนเข้าบัญชีเขาเลยนะครับ โอนเข้าบัญชีเขาเลยแต่ว่าหวยเราไม่ได้มานะครับเขาบอกว่าเก็บไว้ใน เก็บไว้ในอะไรนะ เก็บไว้ใน เก็บไว้ในตู้ของเรา <laughs> ใช้ว่าตู้นะเก็บไว้ในตู้ของเรา ซึ่งความจริงแล้วมันก็คือมันไม่ได้มีตู้จริงนะฮะมันเป็น virtual ก็เข้าไปก็จะเจอของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ เป็นไฟล์ index ธรรมดานะครับไฟล์ index ธรรมดาก็มีโอกาสที่จะถูกโกงอยู่แล้วก็ถูกเก็บไป นะครับแต่มาอ้างว่า อะไรอ่ะไม่ได้ ลูกน้องโกง <laughs> ลูกน้องโกงลูกน้องเอามาให้แล้วลูกน้องไม่เอามาให้อะไรเงี้ยเราก็โทษคนอื่นต่อไปผมสังเกตดูนะไอ้การโกงหวยเนี่ยมันจะโทษกันเป็นทอดๆโทษกันเป็นทอดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังก็แล้วกันนะครับให้ระวังว่า ไอ้ เรื่องแบบนี้มันจะมีมันจะมีวิธีการโกงก็คือการเอาความเชื่อใจมาใช้นะครับ การเอาความเชื่อใจมาใช้เท่านั้นเองนะครับก็ อยากพูดให้ทุกคนระวังนะครับอย่าไปไว้ใจนะครับอย่าไว้ใจใครทุกอย่าไม่ต้องไว้ใจใครเลยง่ายสุดนะครับโอกาสถูกโกงเราจะไม่มีนะครับไม่ต้องไว้ใจใครนะครับเงินถ้ามากกว่า80 บาท <laughs> ผมไม่รู้จะเอาตัวเลขอะไร เงินถ้ามากกว่า80 บาทไม่ต้องไว้ใจใครนะครับ เพราะว่าหวยเรา80 บาทใช่ไหมเราก็บอกว่าถ้ามากกว่า80ไม่ต้องไว้ใจนะ เพราะฉะนั้นก็ มาคุยกันนะครับว่าทำยังไงถึงจะไม่ ให้ถูกโกง ในธุรกิจการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วิธีการไม่ถูกโกงก็ความจริงแล้วไม่ยากเลยไม่ต้องอยากได้ของเขา นะครับไม่ต้องอยากได้ของเขาเช่นเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะบอกว่าเขามีโควต้านะครับทุกคนไม่มีหรอกครับโควต้า นะครับไม่ว่าเสือไหนทั้งนั้นนะครับปัจจุบันถ้าเสือแต่ก่อนนะไม่แน่แต่เสือปัจจุบันนะ ไม่มีนะมีโควต้าก็5 เล่ม <laughs> แต่นี้มีเสือ GLO Official Seller มีโควต้า25 เล่ม <laughs> ผมจะเรียกเป็นเสือ GLO Official Seller <laughs> ก็25 เล่มครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับไม่เกินนี้แน่นอนเพราะฉะนั้น เขาอยู่ในโรงพิมพ์ไม่สามารถที่จะออกมาให้โกงได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องอาศัยการระดมซื้อนะครับ อาศัยระดมซื้อแล้วเอามาใช้นะครับการระดมซื้อ ซึ่งตอนนี้ระดมและเอาไปขึ้นเว็บก็คือไปสแกนขึ้นเว็บเนี่ย ก็จะมีเว็บไซต์อยู่ไหมครับที่เขา พูดกันอยู่ ที่กองสลากก็พูดอยู่ว่าทำได้ทำได้นั่นแหละนะครับก็กองสลาก .com แล้วก็มีอะไรนะ มังกรฟ้านะครับส่วนอื่นๆก็ เล็กๆก็ไม่พูดนะครับ ก็มีอยู่แล้ว ก็ให้ระวังก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ใหญ่ก็โอกาสในที่จะกล้าจัดการ เรื่องการโกง ที่จะกล้าโกงผมว่าโอกาสก็คงน้อย แต่พูดถึงมีโอกาสไหมมันก็มีนะครับมี โอกาสก็เป็นโอกาสเขาคงอยากจะ ทำในกิจการของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องดูว่าเราก็ต้องดูว่า ถ้าเกิดว่าเขา ซื้อมาถูกกว่า80แล้วไปขาย80เขามีกำไรนะเขาอยู่ได้นะครับ จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้ามีกำไรอ่ะกิจการอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีกำไรอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกิจการอะไรที่ซื้อมาแพงกว่า แล้วมาขายถูกกว่าไม่มีทางนะครับโกงแน่นอนให้คิดอย่างนั้นไว้นะครับถูกโกงแน่นอน ไม่เมื่อไรก็เมื่อนั้นนะครับ ก็ มาคุยให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าเราอะไรล่ะเราอย่าเข้าไปยุ่งกับมัน <laughs> โอกาสมันมีนะครับโอกาสมันมี นะ เพราะฉะนั้น เราเอาเป็นผู้ค้าเล็กๆไป <laughs> ผู้ค้าเล็กๆไปนะครับ5เล่ม10เล่มไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีโอกาสโกง ถูกโกงไม่ใช่โกงนะครับไม่ต้องไปสนใจ หรือว่าถ้าแน่จริงก็ ซื้อถ้ามีขายจริงก็เอามาเลยนะครับยื่นหมูยื่นแมว <laughs> ใจยื่น เข้าใจยื่นหมูยื่นแมวเนาะนะครับไม่ใช่ เอาเงินไปแล้วเอาสลากมาอวดหน่อยแล้วก็เอาไปไม่ใช่นะครับเรามีโอกาสโดนโกงแน่นอนเราก็เอาสลากมาเลยอย่างนั้นก็ให้ไปนะครับไม่ต้องโอนเงินให้ก่อนนะครับไม่ต้องโอนเงินให้ก่อนไม่ต้องอยากได้ของเขา นะครับโอกาสที่จะถูกโกงก็จะไม่มีนะครับ ถ้าจะขายก็ต้องมีของมาแล้วเอาเงินไปนะครับ ของผมก็เหมือนกันนะถ้าเกิดใครจะขายก็เอาเงินมา เอ้ยไม่ใช่เอาสลากมาแล้วเอาเงินสดไป <laughs> นะครับไม่มีออกให้ใครก่อนนะครับ โอกาสในการโกงมันก็จะปิดนะครับจะปิดทางก็จะไปขายยังไงก็แล้วแต่เขา นะครับ ก็มาคุยเรื่อง ทำยังไงเราถึงจะไม่ให้ถูกโกงได้ในกิจการสลากนะครับ ก็ ขายไปเท่าที่ได้นะครับขายไปเท่าที่ได้ ซื้อมาเท่าที่มีเงิน นะครับอยากได้เยอะ ก็เอาเงินไปให้เขาเยอะๆและเอาสลากมาด้วยรับมาด้วยครับไม่ใช่ให้เงินเขาไปเฉยๆและไม่ได้สลากมา เหมือน ผมมองดูนะครับหลายคนเนี่ยจะโดนโกงในลักษณะ10 ล้าน100 ล้านงวดก่อนนั้น คุยเป็นพันล้านนะ โดยเด็กผู้หญิงคนเดียวใน เด็กผู้หญิงอายุ20 กว่าๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็มาคุยว่าเอ้ยกิจการ ไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกโกงยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเราปิดหนทางที่จะไม่ให้เขาเอาเข้ามา เข้าสู่กระบวนการโกงได้ เราก็จะได้รอดตัวจากธุรกิจนี้นะครับรอดตัวไม่ใช่ ไปอยากได้เยอะ เราก็เลยเอาเงินไปทุ่มใส่แล้วก็ทั้งที่ไม่ได้ของมาก็ไม่อะไรล่ะ ไม่คุ้มนะครับเสี่ยงไม่ดีนะครับก็มาคุยด้วย นะครับในวิธีการแก้ปัญหาในการโกงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มองดูถ้าเกิดว่าพวกมีแพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะโกงเขาจะโกงเนี่ย เขาก็จะ ตั้งความจริงไม่น่า จะคิดโกงเพราะว่าเขาทำถูกต้องตามระเบียบเรื่องการค้าแล้วใช่ไหมมีตัวมีตนเรียบร้อยเนี่ยโอกาสที่จะโดนโอกาสที่จะ อะไรที่จะคิดโกงมันก็จะน้อยลงนะครับจะน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะโกงถ้าเป็นผมนะผมไม่โกงแบบนั้นหรอกผมจะโกงแบบ ผมมีลอตเตอรี่อยู่2 ล้านใบนะครับ2 ล้านชุดเลยครับ2 ล้านใบนี่แหละนะครับทำเป็นชุด2 ใบนี่แหละแล้วเลขเดียวกันนะขายผ่านออนไลน์เนี่ย โดยไม่มีตัวจริงเนี่ย ขายจนหมดนะผมจะได้กำไรเยอะเลยถูกไหม นะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดว่า2 ล้านใบแล้วผม2 ล้านใบเนี่ยนะครับ2 ล้านใบเนี่ย ใน1 ล้านใบเนี่ยผมจะจ่ายไปเป็นเงินเพียง48 ล้านบาทเท่านั้นเอง นะครับ1 ล้านใบเนี่ยมีอยู่ 14,163 รางวัลนะครับจ่ายไปเพียง48 ล้าน อีก52 ล้านน่ะจะเป็นกำไร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราขายสมมติว่าผมไม่มีสลากสแกน แต่ว่าผมบอกว่าผมมี และเสร็จแล้วผมเอามาสลากมาใบหนึ่งแล้วสแกนตัวเลข ให้ไปทั้งตั้งแต่0001ถึงก็99เนี่ยนะครับเป็น1 ล้านใบเนี่ย แล้วขายได้หมดเนี่ยใน1 ล้านใบอ่ะ1 ล้านใบเนี่ยผมจะได้ กำไรถึง52 ล้านเพราะผมไม่ต้องเอาเงินส่งผมไม่ต้องเอาเงินส่งกองสลากถูกไหม นะครับผมไม่ต้องเอาเงินส่งกองสลากนะครับ เพราะว่า ผมต้องจ่ายเพียง48ล้านนะครับผมจะได้เงินมา100ล้านนะครับ100ล้านนะครับแล้วก็100ล้านแล้วก็ จะกำไรมากกว่าครึ่งเลยนะครับกำไรมากกว่า 50% เพราะว่าเงินที่ต้องจ่ายออกไปเพียง48ล้านเท่านั้นเองนะครับ ก็ มา คุยให้ฟังว่า ถ้าเกิดจะโกงผมโกงงี้ ก็มา ยกตัวอย่างวิธีโกงให้ฟัง <laughs> นะครับ จะสังเกตได้ว่า สลากเนี่ยสลากจะ เขาจะปิดเลขชุดจะปิดอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีการสแกนเพราะฉะนั้นสแกนใบเดียวก็ได้ละถูกไหม นะครับแล้วเสร็จแล้วเลขข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเลขที่ run number สมมติว่าสั่ง run ตั้งแต่1ตั้งแต่01ถึง1ถึง99เนี่ยก็จะได้1ล้านใบพอดีนะครับก็จะทำให้ อะไร ขายแล้วเอาไปขึ้นขายได้หมดเนี่ย หนึ่งงวด ล้านใบเนี่ยได้กำไร52ล้านแล้วไม่ต้องโกงไม่ต้องโกงด้วย <laughs> ไม่ต้องโกงก็คือไม่ต้องหาทางโกงนะครับ จ่ายเงินให้ตรงๆเลยใครได้มาก็จ่ายไปเหตุผลบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรับให้ <laughs> เดี๋ยวเราไปรับให้ถึงความจริงว่าไม่มีหวยจริงๆหรอกนะครับ ไม่ได้ไปรับจริงหรอกแต่เงินเรามีในมือแล้วเราพร้อมจ่ายให้อยู่แล้ว จ่ายให้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าการค้าออนไลน์ อย่าง ถ้าเกิดว่าการค้าออนไลน์เขาบอกว่าไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดอย่างเงี้ยนะครับมันก็ จะมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะนี้ขึ้นนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า ปล่อยให้มีการค้าสลากออนไลน์แบบนี้อยู่ตลอดไปเนี่ยอยู่ไปอีกเนี่ยนะครับ โอกาสในการถูกโกง รัฐนะครับรัฐถูกโกงประชาชนไม่ถูกโกงถูกไหม ประชาชนไม่ถูกโกงแน่นอนนะครับเพราะว่าสมมุติว่า ผมสร้างระบบแล้วผมขายหมดเนี่ย ผมก็มีเงินจ่ายให้อยู่แล้วเพราะว่าเงินเวลาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องโอนเงินให้ผมเลยนะครับและเสร็จแล้วพอถึงออกหวยออกเนี่ยผมก็มีเงินจ่ายให้ถูกไหมนะครับแต่ว่าเงินที่ผมต้องส่งคลังอ่ะ นะครับไม่ต้องส่งนะครับไม่ต้องส่งเพราะว่าไอ้ล้านใบ ได้80 ล้าน ล้านใบเนี่ยได้80 ล้านบาทถูกไหมถ้าเกิดขายใบละ80ก็80 ล้านบาทนั่นนะครับ ก็ จะได้จะมีค่าใช้จ่ายเพียง48 ล้านบาทนะครับ48 ล้านบาท นะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสกำไรอีกเยอะเลยนะครับ48 ล้านก็กำไรอยู่32 ล้าน นะครับถ้าเกิดขายไปละ80นะครับถ้าขายไปละ80ถ้าเกิดขายไปละ100ก็ได้กำไร52 ล้าน ไม่มีโสหุ้ยอะไรเลยครับ ไม่ต้องไปจ้าง พนักงานมาเดิน <laughs> หมุนวงล้อด้วย <laughs> ใช่ไหมนะ ใช้กิจการที่โน่นหมดเลยนะครับเพียงแต่เป็นเจ้ามือใหญ่นะครับโดยประชาชนไม่เสียอะไรนะครับแต่คนที่เสียหายคือรัฐครับ เพราะว่า จะไม่ได้ส่งให้รัฐ จะไม่ได้ส่งให้รัฐถูกไหมครับ ไม่ได้ส่งให้รัฐนี่คือผลเสียที่เกิดขึ้นครับแต่ประชาชนคนซื้อไม่เสียครับเพราะว่าได้เงินและแถมจ่ายดีซะด้วยไม่ต้องไปรับเองนะครับไม่เสียอะไรนะไม่เสียค่า ร้อยละ2อ่ะนะหลายคน เขารับซื้ออยู่ใช่ไหมร้อยละ2นะครับ ก็ มาคุยด้วยครับก็ทำยังไงถึงจะไม่ถูกโกงในธุรกิจ สลากกินการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลและถ้าเกิดเราเป็นผมเป็นเจ้าของ เว็บไซต์เนี่ยถ้าผมอยากต้อง เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ผม มีความมั่นคงดีแล้ว รัฐบาลไม่ยุ่งแล้วนะครับและเสร็จแล้วผมจะทำการโกงนะผมจะโกงด้วยวิธีไหน นะครับโกงโดยประชาชนไม่เดือดร้อนครับ ก็คือโกงอย่างที่ผมว่านะครับขายตั้งแต่ ขาย1 ล้านใบ นะครับขาย1 ล้านใบ แล้วถ้ามั่นใจว่าขายหมดเนี่ยขาย1 ล้านใบนะครับก็จะรู้อยู่แล้วมันจะมีเลขอะไรมั่งถูกไหม นะครับก็ตัดเลขที่เขาซื้อออกไปนะครับแล้วเสร็จแล้ว พอถึงการออกรางวัลเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเราก็พออยู่แล้วแล้วกำไรแน่นอนนะครับ ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย ค่า ค่ารางวัลทั้งหมดนะครับแค่48ล้านบาทนะครับอีก32ล้าน เป็นกำไรในแต่ละงวด ไม่ใช่น้อยครับไม่ใช่น้อย นะครับไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้น ก็มาคุยด้วยครับมาคุยกันว่า โอกาสในการ เราจะถูกโกงทำยังไงถึงจะอุดรูรั่วนั้นๆไว้นะครับเพื่อจะทำให้เราไม่ถูกโกงครับก็มาคุยเล่นนะมาคุยเล่น จะได้รู้ว่ามันมีโอกาสมันมีทางอย่างนี้นะครับแล้วเรา ในฐานะผู้ค้านะเราคงไม่ไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปอยากได้ครับจบครับ <laughs> โอเควันนี้มาคุยด้วย ในวันที่ไปรับหวยมาแล้วก็มี ข่าวเกี่ยวกับการโกงหวย ถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าทำยังไงมันถึงจะไม่ถูกโกงเลยมีความคิด เลยมาคุยด้วยอย่างนี้ครับนะครับ โอเคครับขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยจากการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ นะครับคนที่ได้ เป็นสมาชิก GO Official Seller กรุงเทพและนนทบุรีแล้ว ขอให้ขายหมดไวๆนะครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ บอกเพื่อนด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้มา ติดตามช่องผมเยอะๆครับผมจะได้มีคนติดตามเยอะๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ Please.